Aristo Soft สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Aristo POS เวอร์ชัน Register กันนะครับ ก็เริ่มแรกเลยครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว จะมีไอคอนนะครับที่ชื่อว่า Andaman POS เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ให้เราเริ่มใช้งานโดยการดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรมครับ เวอร์ชันนี้นะครับ ตอนใช้งานเนี่ย ตอนเข้าโปรแกรมครั้งแรกจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้รหัสผ่านตั้งต้นของระบบที่เซตเอาไว้ก็คือคำว่า admin a d m i n เราพิมพ์เป็นตัวเล็กนะครับ แต่ระบบจะโชว์หน้าจอเป็นอักขระพิมพ์ใหญ่ ทั้งสองบรรทัดเลยครับ แล้วกดตกลง ถ้ารหัสผ่านถูกต้องเราจะเข้าสู่ main menu ของโปรแกรม POS ครับ อย่างแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือการตั้งค่ารหัสผ่านสำหรับโปรแกรมครับ เมื่อสักครู่นี้ครับก็คือรหัสตั้งต้นคือคำว่า admin ถ้าเราอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากเพิ่มผู้ใช้งานเนี่ย เราจะทำได้ดังนี้ครับ ไปที่แฟ้มข้อมูลด้านบนสุดนะครับ และลงมาตรงส่วนนี้ครับที่เป็นรูปกุญแจและเขียนว่าตั้งค่า password อ่ะเราลองกดปุ่มค้นหาครับ ตอนนี้จะมีชื่อแค่แอดมินอันเดียวนะครับที่เป็นตัวตั้งต้น อ่ะ สมมุติเราจะเพิ่ม User เข้าสู่ระบบ อย่างแรกครับให้เรากดปุ่มเพิ่มด้านล่างครับ ทำการใส่ชื่อล็อกอินครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นตัว อักษรตัวเลขก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมขออนุญาตตั้งง่ายๆนะครับอ่ะ user หนึ่ง แล้วก็ password นะครับ อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าต้องไม่เกิน แปด ตัวอักษรครับ อันนี้ครับ จะเป็นตัวเลขผสมตัวอักษร จะเป็นตัวเลขอย่างเดียว หรืออักษรอย่างเดียวก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้ผมขอตั้งอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านล่างครับที่เขียนว่ารหัสพนักงาน อันนี้หมายถึงว่าชื่อ login user หนึ่งเนี่ยครับ มีพนักงานท่านใดที่เป็นคนดูแล user นี้ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ ค้นหาพนักงาน ระบบจะวิ่งเข้าไปดึงข้อมูลจากทะเบียนพนักงานมาใส่ครับ ซึ่งการสร้างทะเบียนพนักงานเดี๋ยวดูได้ในหัวข้อถัดไปนะครับ อ่ะอย่างสมมติอันนี้ผมกำหนดว่า user หนึ่งเนี่ยให้พนักงานที่ชื่อคุณนพดลเป็นผู้ใช้ เราก็กดเลือกครับ แล้วกดจบงาน จากนั้นด้านขวามือตรงส่วนนี้ครับ ก็คือสิทธิ์ที่ user หนึ่ง หรือคุณนพดลจะได้รับว่าเขาจะเข้าสู่เมนูไหนในระบบของโปรแกรมได้บ้าง ถ้าเราติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ก็คือให้สิทธิ์เขา ถ้าเราปล่อยว่างไว้ก็คือเขาไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนนั้น ถ้าเราต้องการจะติ๊กสิทธิ์หมดเลยนะครับ ให้กดคำว่าเลือกทั้งหมดครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องไหนที่เราจะไม่ให้สิทธิ์เขานะครับ เราก็สามารถ ติ๊กถูกแบบนี้ออกก็ได้ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดบันทึกครับ ระบบจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จแล้วนะครับ พอเราค้นหาดูก็จะมีชื่อนะครับ อันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งท่านนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลองเข้าด้วยที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ ใส่ไปเลยครับ user หนึ่ง password ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เราก็จะเข้าสู่ระบบด้วย username password ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ user หนึ่งเนี่ย เราไปติ๊กสิทธิ์ออกว่าเขาไม่สามารถเข้าหน้าตั้งค่ารหัสผ่านได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงเมนูตั้งค่ารหัสผ่านตรงเนี้ยเป็นสีเทาแล้วนะครับ ก็คือเราบล็อกสิทธิ์เขาเอาไว้นะครับ ไม่ให้เขาเข้าในเมนูที่เราไม่ต้องการให้สิทธิ์เขานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมออกเป็นแอดมินไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เมื่อกี้นี้เรามีการเพิ่ม user ใหม่ไปแล้ว คราวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยน password ของแอดมินหรือปรับปรุงสิทธิ์ต่างๆเนี่ย เราทำได้ดังนี้ครับ กดปุ่มค้นหาครับ เลือกชื่อ user ที่ต้องการปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมเลือกแอดมินขึ้นมา ด้านล่างครับ ให้กดปุ่มคำว่าแก้ไขข้อมูล รหัสผ่านครับ เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ ไม่เกิน แปด ตัวอักษรนะครับ อันนี้ แล้วก็จะใส่ชื่อพนักงานเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนด้านขวาก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ อย่างน้อยในโปรแกรมเนี่ยจะต้องมีชื่อหนึ่งท่านนะครับ ที่สามารถทำได้ทุกอย่างในระบบครับ เมื่อเราทำการอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้กดบันทึกครับ ระบบจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จแล้ว User Admin ก็ถูกเปลี่ยน Password เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ เราก็มาลองเข้าโปรแกรมด้วย User Admin ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองด้วยเข้าด้วยรหัสผ่านตัวเก่าดูก่อนนะครับ A D M I N ทั้งคู่ครับ อ่า ระบบจะขึ้นว่าเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ารหัสผ่านผิด เมื่อกี้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่โปรแกรมได้ครับ เราเพิ่มไปแล้ว เราแก้ไขสิทธิ์แล้ว ต่อมาคือการลบ user ที่เราจะไม่ใช้งานแล้วนะครับ วิธีการก็คล้ายกันครับ กดค้นหามาครับ เลือก user ที่ต้องการลบออกจากระบบครับ กดจบงาน ด้านล่างจะมีเมนูชื่อว่าลบข้อมูล เป็นรูปถังขยะตรงส่วนนี้นะครับ ให้กดลบข้อมูล แล้วระบบจะให้ยืนยันครับว่าต้องการลบหรือไม่ ตอบ yes เพื่อยืนยันการลบ หรือตอบ no เพื่อยกเลิกการลบครับ อันนี้ผมตอบ yes ครับ ระบบจะขึ้นว่าลบเรียบร้อยแล้ว กดค้นหาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า User ที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับการตั้งค่า password ของระบบครับ ขอบคุณครับ